ร่วมเข้าสู่ศาลาการทำพิธีบวงสรวงต่อองค์พญาเพชรภัทรนาคราชนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เข้าร่วมสู่พิธีการบวงสรวงณตอนนี้ได้เลยครับ
วา ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสินใจเปล่งพานิชนะครับดารานักแสดงนะครับได้จุดบูชาเทียนเล่มสีขาวนะครับพระเกศเทวานะครับ เทพผู้อยู่ท่ามกลางนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณเจมมานะครับดารานักแสดงนะครับได้จุดเทียนเล่มสีดำนะครับบูชาต่อเทพเทพเคราะห์นะครับพุธกลางคืนนะครับต่อพระราหูนะครับแล้วเทวดาทั้งหลาย ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณนีญ่ามากิล่านะครับดารานักแสดงนะครับได้จุดบูชา เล่มสีส้มนะครับบูชาต่อครุเทพครุเทวาพฤหัสบดีและเทวดาประจำวันนะครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญคุณจอยณัฐกมลนะครับ ได้จุดบูชา เทียนเล่มสีฟ้านะครับเพื่อสักการะบูชาต่อพระศุกร์เทวา เทพยดา เทพประจำวันศุกร์ ลำดับ ต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณเดนนี่ลูซิโน นะครับดาราแสดงนะครับได้จุดบูชา ต่อเทียนเล่มสีม่วงนะครับบูชาต่อพระเสาเทวาเทพยาประจำวันนะครับ ข้าพระเจ้าจะได้อัญเชิญเทวดาทั้งหลายให้ทราบถึงพิธีกรรมพิธีการในงานพิธี บวงสรวงบูชาต่อองค์พญาเพชรภัทรนาคราชและ พิธีพุทธาภิเษกเหรียญพญาเพชรภัทรนาคราชรุ่นนาคบรรพ์ ณสถานที่แห่งนี้ ท่านได้มารับ พิธีกรรมพิธีการบูชาในวันนี้นะครับ ครับขอเรียนเชิญนะครับ ครับขอเรียนเชิญคุณเบวัฒน์พุ่มช่วยนะครับผู้อำนวยการสร้างนะครับประธานในพิธีคุณพรพิมลฤทธาพรหมนะครับขึ้นหน้าประพิธีนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับทำการ ให้ธูปปักเครื่องสักการะนะครับ นะครับ ให้ทุกท่าน ที่นั่งอยู่หรืออยู่ก็น้อมจิตน้อมใจถวายด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญน้องดีแลนด้วยนะครับน้องดีแลนได้ขึ้นกล่าวถวายเครื่องสักการะแล้วนะครับ ก็ให้ทุกท่านนำธูปปักที่เครื่องไหว้เครื่องสักการะนะครับ เครื่องบายศรีก็ได้นะครับ ถ้าบายศรีก็ปักช่วง นิ้วนะครับหีบนิ้วนะครับ หรือว่าฐานล่างนะครับ แล้วก็ ความงดงามเครื่องสักการะชั้นสูง แล้วก็ที่ที่เทพท่านลงมาสถิตอยู่เมื่อตอนที่เราอัญเชิญนะครับ ส่วน ไข่ต่างๆข้าวก็คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ ความอิ่มเอมนะครับ ผลไม้คือความบริสุทธิ์ความงดงามนะครับนะครับ แล้วก็ขนมต่างๆนะครับ ก็คือเครื่องมงคล เครื่องหอม เครื่องสักการะนะครับ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัคคี พะหู บุพผัง สักการะ วันทนัง พรหมเมธ พรหมัง อินทริยัง อินตรัง เทวานัง อาจาริยะ เทวะ ธรณี คงคานัง สัพพะเทวานัง เทวดา นาคานัง อาคันตุกะ สาธุกัง มุนิ วระวจนัง นะมัสสะ การิยะ เทวโสถี พระวันตุเม สีสีสี วันนี้วันดี วันอันเป็นมงคล ข้าพเจ้าครับเอ่ยชื่อนามสกุลได้เลยนะครับ ได้ตกแต่ง ดอกไม้ และบายสี ธูปเทียน และหมากพลู เครื่องสักการะบวงสรวง อันเป็นมงคล อันมากมี ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องบวงสรวง สักการะเหล่านี้ เพื่อเป็นการสักการะวันทา องค์พระพรหม พระนารายณ์ องค์บรมครู พ่อปู่ทั้งกว่า แปดหมื่น องค์ เทพลายไปสีนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ นั่งณเก้าอี้รับรองนะครับ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะได้นำกล่าวขอพรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกไม้นะครับ ครับอธิษฐานจิตดีๆนะครับคือการโปรยดอกไม้นี้ถือว่าเครื่องสักการะบริบูรณ์นะครับได้พลีถวายโดยบริบูรณ์ด้วยดอกไม้มงคลนะครับปวงข้าพเจ้าทั้งหลายได้น้อม โปรยดอกไม้บูชานี้ขอดอกดาวเรืองแทนความเจริญรุ่งเรืองสว่างไสว เมื่อทุกคนได้รับเครื่องสักการะเหล่านี้โดยสมบูรณ์แล้ว และข้าวตอกนั้น คือความงอกเงยงอกงามโด่งดังในเกียรติยศในบารมี และขอให้ภาพยนตร์นาคบรรพ์นี้จงได้รับความสำเร็จ เป็นที่เลื่องลือเป็นที่ประจักษ์ และให้ทุกๆท่านได้รับความสุขความเจริญรุ่งเรือง เมื่อ ได้โปรยดอกไม้สักการะพลีบูชานี้แล้วนี้ด้วยเถิด โอ้ยแบบ เต็มเต็มไกลๆได้เลยนะครับครับผมสาธุนะครับ แล้วก็ ลำดับต่อไปนะครับก็จะได้ยก เดี๋ยวให้ทางคุณเรวัตนะครับ นะครับแล้วก็คุณหน่อยนะครับคุณ พรพิมลเป็น ตัวแทนนะครับในการยกทานนะครับทำมาให้ทุกท่าน น้อมจิตน้อมใจนะครับด้วยกันกับทางเจ้าภาพทาง ผู้จัดสร้างนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพพัง อัปปราทัง ขมาธเมพันเต อุกาสะ ทวา รัตเยนะ กะตัง สัพพัง อัปปราทัง ขมาธเมปันเต อุกาสะ ขมามิพันเต วันนี้ถือว่าพิธีบวงสรวงสำเร็จลุล่วงด้วยดีทุกประการแล้วนะครับเทพยดาท่าน รับนะครับถ้าในนิมิตของพราหมณ์นะครับเมื่อเทียนเขียวลุกโชนเหมือนทุกสีนั่นคือท่านรับนะครับเพราะว่าสีเขียวคือเทียนแห่งนาคราชนะครับ คือทุกอย่างสำเร็จสำเร็จนะครับขอขอให้ทุกท่านได้รับพระพรชัยนะครับขอเทวดาทั้งหลายอำนวยผลนะครับขอครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน บันดาลดลความสำเร็จนะครับเปิดณเมตตามหานิยมนะครับให้เป็นที่รู้จักประจักษ์ประจักษ์ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศนะครับให้มีผลงานต่อเนื่องอีกยาวๆอีกเยอะๆนะครับให้คิดสิ่งใดสมปรารถนาโดยทุกๆท่านนะครับแล้วก็ช่วง ประมาณเที่ยงนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 การนี้ ต่อพระองค์ท่าน ข้าพเจ้า ได้มองยังพระพักตร์ ยังพระเนตร แห่งพญาเพชรภัทระแล้วณเบื้องหน้า ขอพระองค์ ได้โปรดรับรู้โดยทิพยญาณ และรับดวงแก้วทั้งสามนี้ จากปวงข้าพเจ้า และอำนวยพร ตามความปรารถนา ให้ปวงข้าพเจ้า ได้รับพรนั้น จงสำเร็จ จงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการด้วยเทอญ สาธุครับ ระยะเข้ามาตรงนี้ก็ได้ครับงั้นมา อ่า
กล้องนี้นะครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับวิดีโอกล้องนี้ครับ